ว่าเป็นของจริงว่ามาหากินอยู่ที่เมืองไทย ว่ามีละผัวรักไซไหลอยู่กินกลางไหลมีลูกสองครั้ง เป็นเสาทั้งคู่สวยหน้าเลอละอีหนูหน้ายัง ยังไม่มีผัวสักครั้ง พวกหนุ่มๆติ๊กแจ อีลูกของตัวจังสวยก็ไข่ก็หลงรัก ว่าส่งมันไปเลี้ยงเย็ก เย็ก เย็กจากแน่บังเดาว่าก็ยังลีนี่หว่า
อาม่าครับ
อ่ะ
อาม่า
ไอชาไอชา
อาม่า
อาลูกตุงอาอาตุงหลังรักของอามา อา
ระวังโดนแป้งมา
ยหวงแป้งไปเองคิดถึงจังเลย
เออ
บางนี้มีอะไรนะว่าอาม่าถึงลัง
มาหลักอัวป่ะ
อาโดยอาตรงนี้นะเป็นหลังที่อาม่ารักที่สุดในบางดาหลังๆเลยโอ้พูดแล้วรักจริงเลยว่า
อ๋อ อัวก็รักอาม่าเหมือนกัน
ไอ้อาม่าเนี่ยดีใจมากๆเลยที่อาตงรักอาม่า อาว่าไงวังนี้มาหาอาม่าถึงรักมีอะไรจะขออาม่าอีกแล้ว
อัวแค่สงสัยอาม่า
อ่ะสงสัยอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยบ้านเนี้ยอัวก็อยู่กับม่ามาตั้งนานแล้วอะ
เออทำไมลูก
ถ้าวันหนึ่งอาม่าไม่อยู่แล้วอะ
อ่าอ่าอ่า
อาม่าจะยกบ้านนี้ให้ใครเหรอ
ฮ่า ก็ไม่น่าถามเลยลูกตุนอาม่าก็จะยกให้ลือไง
หืม
ให้ลือ
ให้ใครนะอาม่า
ให้ลือ อายะ อายะมาร้องไห้ทำไมวะลูกตุงร้องไห้ทำไมทำไมหลังตุง
ก็ม่าไม่ยอมให้อัว
อ้าว
อัวรักบ้านนี้ของอัว
อ้าว
อาม่าจะมารื้อบ้านนี้ทิ้งมาอ่ะ
อ้าว
อัวเกลียดมาอัวไม่รักมาแล้วอัวไม่รักมาแล้ว ว้าว
หลังตุงให้ลือว่าให้ลือไอ้กูผิดอะไรเนี่ยกูผิดอะไรก็กูบอกว่าให้ลือกู ให้อีว่าให้อีจะยกให้อีให้ลือ อะไรของมังวะ ปาสักจะกินว่ะ
สรุปม่ายกให้ใครวะ
ให้ลือให้ลือ
ให้ใครให้ใครให้ใครฮะให้ใคร
เออกูให้มึงนะไอ โอเคไหม
อ๋อ โอแค่นั้นแหละโถ
เออกูให้มึงเลยยกให้มึงคงเดียวเลย
เออ โอเคแค่นี้ก็จบแล้วเนี่ย
ไอ้หลังไอ้หลัง ไอ้ โอ้ไอ้เอ้ยพูดดีๆไม่รู้เรื่องไอ้ ไอ้
ยังอีกเหรอ
เออขอโทษกูขอโทษ กูไม่เก่งกับมึงแล้วกูขอโทษ
โอ้
ที่ไหนนี่คนที่ไหนเนี่ย
อะไรนะ
คนที่ไหนเนี่ย
คนระยองฮิ
เฮ้ยทำไมเรายอมมีฮิ
อ้าวคำว่าฮิคำว่าจ้าจ๋าครับผม
ทะลึ่งหรือเปล่า
ไม่ทะลึ่ง
อย่างคิ้ว
คิ้วฮิ
เฮ้ยอย่างตา
ตาฮิ
เอาไว้ทำอะไร
ดูฮิ
เฮ้ยดูจ้า
ดูจ้า
นี่อะไร
จมูกฮิ
ไว้ทำอะไร
ดมฮิ
เฮ้ยดมจ้า
ดมจ้า
นี่อะไรอ่ะ
ปากฮิ
ในปากอ่ะ
ลิ้นฮิ
เอาไปทำอะไร
เลียฮิ
เฮ้ยเลียจ้า
เลียจ้า
ถ้าอยากเจอคลิปสนุกๆแบบนี้อีกพบกับแป้งได้ที่สนั่นเหงือกเหงือกที่แห้เหงือกจ้า